สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
หนุ่มงงรุ่นพี่อาสาเลี้ยงข้าวเลยสั่งราคาเก้าร้อยโดนมองแรงด่าไร้มารยาทผิดมากหรอ เป็นกระทู้มาแรงเมื่อสมาชิกรายหนึ่งได้ปรึกษาว่าเวลาที่มีคนเลี้ยงอาหารเราสั่งอาหารราคาแพงมันน่าเกลียดมากหรือแล้วควรสั่งราคาเท่าใดถึงจะเหมาะสมโดยหนุ่มเจ้าของกระทู้เล่าว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกหก พี่ที่ทำงานได้พาพวกเขาไปเลี้ยงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเป็นร้านระดับกลางไม่ได้หรูมากเพื่อนคนอื่นสั่งไม่เกิน สี่ร้อย บาทแต่เขาสั่งอาหารจำพวกปูกุ้งราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปพอขึ้นรถเพื่อนก็เตือนเขาว่าหัดมีมารยาทบ้างซึ่งเขาตกใจมากว่ามันขนาดนั้นเชียวหรือในเมื่อรุ่นพี่พูดเองว่าอยากทานอะไรก็สั่งเลยซึ่งเขามองว่าถ้าเอ่ยปากเลี้ยงแล้วคนที่พูดต้องเช็คด้วยว่าเมนูที่แพงที่สุดในร้านราคาเท่าไหร่และจ่ายไหวไหมไม่ใช่จะเลี้ยงแล้วไม่ดูเงินในกระเป๋าของตัวเองเขาจึงมาตั้งกระทู้ถามว่าเขาไม่มีมารยาทอย่างที่เพื่อนพูดจริงหรือเปล่าแต่ในมุมมองของเขาคิดว่าไม่เพราะรุ่นพี่พูดเองว่าจะเลี้ยงและถ้าเขาผิดจริงอย่างที่กล่าวเขาควรสั่งอาหารอย่างไรถึงจะเหมาะสมสำหรับความคิดเห็นของชาวเน็ตส่วนใหญ่แนะนำในเรื่องความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีไม่มีข้อกำหนดที่แน่ชัดว่าควรสั่งเท่าไหร่แต่ควรมีความเกรงใจสักนิดแพงในบริบทนี้ไม่ใช่ราคาแพงเกินกำลังคนเลี้ยงแต่เป็นราคาแพงเมื่อเทียบกับรายการอาหารอื่นๆในเมนูหากถึงขั้นที่เพื่อนทักบางทีเจ้าของกระทู้ควรพิจารณาตนเองต่อมาหนุ่มเจ้าของกระทู้มาอธิบายเพิ่มเติมว่าเขาไม่ได้ฉวยโอกาสสั่งของแพงหากถามว่าทำไมเขาถึงกล้าสั่งเพราะเขามองว่าปูกุ้งราคาเท่านี้ไม่แพงสำหรับเขาอีกทั้งรุ่นพี่เองบอกว่าอยากสั่งอะไรสั่งได้เลยเขาก็ต้องใจใหญ่กลับสำหรับคนที่ถามว่าถ้าเขาเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันเป็นฝ่ายเลี้ยงคนอื่นแล้วคนอื่นสั่งของแพงบ้างเขาตอบเลยว่าดีใจมากที่ตัวเองมีปัญญาเลี้ยงหลายคนกล่าวหาว่าเขาฉวยโอกาสทั้งๆที่ในชีวิตจริงเขามีโอกาสได้ทานอาหารแพงกว่านี้ตั้งหลายมื้อทั้งจ่ายเองแล้วก็ญาติเลี้ยงซึ่งเขาดีใจจริงๆที่มีหน้ามีตาได้เลี้ยงคนอื่นถ้าจะเลี้ยงใครต้องใจถึงสักนิดถ้าอยากจะเลี้ยงร้านดีๆก็ควรดูราคาอาหารให้สอดคล้องกับเงินในกระเป๋าก่อนจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนอกจากนี้เขายังขอยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่ผิดแค่อาจเสียมารยาทนิดหน่อยและยังสับสนอยู่ว่าควรขอโทษรุ่นพี่หรือเปล่าแต่คิดดีๆแล้วเขาก็ไม่ผิดจริงๆเพราะทำตามสิทธิ์ทุกอย่างที่รุ่นพี่บอกและตอนนี้เขาเองก็กลายเป็นตัวประหลาดของกลุ่มไปแล้ว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณครับ